ซ่อมรถ ใครนี่ลูกใครครับ
พระ พระ
พระเอาพระใช่หลวงไหม
ลุง
หลวงเอานามามิหลวงก่อนนามามิสวยๆลูกสวยๆครับ นามามิสวยๆครับ นะมามิ นะมา มิ นะมา มิ อีกทีนะมา มิ อ่ะจุบหลวงจุบหลวง
ลุง
ฮะ
พระ
พระไหนพระโอ้เห็นหลวง
มา มิ
มามิมาม
มา
ิ
มิมา
มามิอ่ะจุบหลวงจุบหลวง
มิ
จุบรักหลวงไหมลูก
ลุง
รักหลวงไหม
ลุง
รักไหม
ลุง
รักไหมครับ
ลุง
ฮะ
ลุง
<laughs> ไม่ได้ยินพูดอะไรรักไหมครับ
ลุง
รักไหมครับลูก
มามิ
หมามิอย่างเดียวเลย
มามิ
บอกก่อนรักหลวงไหม
มิ
เนี่ยมามิตรงนี้ก็ได้นี่ก็ใช่หลวงนี่ก็หลวงนี่ก็หลวงเนี่ย
หลง
หลวงเปิดดูเปิดดูหลวงงูนี่ก็หลวง
พระ พระ
พระ รักหลวงไหมครับ ถามหลายลำหลายคำนะเนี่ย รักหลวงไหมคู่รักหลวงไหมลูก รักไหมครับ ไม่รู้รักหลวงไหม
ลุง
รักไหม
ดัก
รักดูด้วยรักหลวง
หลง